สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้มีชื่อว่า วุ้นนมสดหอมหวาน คัลเลอร์ฟูล เป็นเมนูวุ้นแสนอร่อยที่มาจากโปเม่ภาคหนึ่งเล่มหก นานาเยลลี่หลากสีสันแห่งเทศกาลวันเด็ก ซึ่งมีวัตถุดิบได้แก่นมสดผงวุ้นสีผสมอาหาร กลิ่นวานิลา น้ำเปล่าน้ำตาลทรายและเกลือค่ะ เมนูนี้ง่ายมาก มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผสมผงวุ้นน้ำตาลทรายและเกลือเข้าด้วยกัน เป็นเคล็ดลับที่ทำให้วุ้นและน้ำตาลละลายง่ายขึ้นเวลาเราต้มค่ะ เริ่มจากใส่น้ำตาลครึ่งถ้วย ผงวุ้นหนึ่งช้อนชาครึ่ง และเกลืออีกเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา คนทั้งหมดให้ผสมเข้าด้วยกันแล้วเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง ต้มนมสดกับน้ำตาลที่ผสมเอาไว้และใส่กลิ่นวานิลา ซึ่งความหอมอร่อยของวุ้นจะมาจากขั้นตอนนี้ละค่ะ เริ่มจากเตรียมหม้อมาหนึ่งใบ ใส่น้ำเปล่าลงไปสองส่วนสามถ้วยตวง แล้วก็ใส่นมสดลงไปอีกสองส่วนสามถ้วยตวงเช่นกัน จากนั้นก็เอาน้ำตาลที่เราผสมไว้กับผงวุ้นเมื่อกี้นี้ออกมาค่ะ ใส่ทั้งหมดลงไปในทีเดียวเลย แล้วรีบคนๆก่อน อย่าให้มันจับตัวเป็นก้อนได้ ยกขึ้นไปตั้งไฟอ่อนๆ เพิ่มความหอมด้วยการเหยาะกลิ่นวานิลาลงไปนิดหน่อย แล้วต่อจากนี้ก็คือการคนค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งนมเดือด พอเดือดแล้วอย่าเพิ่งปิดไฟ ให้เบาไฟลงก็พอค่ะ ให้ต้มต่อไปอีกหนึ่งนาที โดยคนไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหยุดมือ พอครบหนึ่งนาทีก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือเทใส่ถ้วย ใส่สีผสมอาหารแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นจนเซ็ตตัว เตรียมถ้วยแก้วหรือถ้วยพลาสติกธรรมดาที่สามารถใส่ของร้อนได้ เอาวุ้นที่เราเพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้นี้เติมลงไปให้เต็ม หยดสีผสมอาหารที่ชอบลงไปหนึ่งหยด คนจนเข้ากัน ยกไปแช่ตู้เย็นรอให้วุ้นเซ็ตตัว โดยแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วถ้าน้องๆใช้สีผสมอาหารหลายๆสี เราก็จะได้วุ้นหลากหลายสีสันแบบนี้ค่ะ นี่วุ้นที่เซ็ตตัวแล้วเอามาตกแต่งกันเถอะ โรยเกล็ดน้ำตาลเคลือบ แล้ววางมัชเมลโล่ด้านบน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูวุ้นนมสดหอมหวาน คัลเลอร์ฟูล